โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห ไซส์งามครับผม พุงป่องเลย ว้าย นี่ครับ นี่ อันนี้ยังเป็นปลาหมอเทศนะครับ แต่ตัวติ๊ดเดียว ว้าย มาอีกแล้วครับ อันนี้ก็ปลาหมอเทศ โอ้โห ไซส์สวยๆ เลยนะครับ ดู นี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ 3 นิ้ว โอ้โห อ๋อ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ ปลาหมอเทศ ตัวนี้ไม่มีรอยจุดดำนะครับ เป็นปลาหมอเทศ 100% แบบนี้ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห ไซส์งามครับผม พุงป่องเลย แจ๋ว โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ สุดยอด โอ้โห โอ้โห ไซส์สวยครับ นี่ สวยเลยนะครับตัวนี้ อุ้ย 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 โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห กินนึกว่าเด็ก ที่แท้ก็โต <laughs> นี่ครับ แม่ เบ้อเร่อเลยครับ นึกว่าปลาเด็กกิน ตอดนึบนึบนึบ โอ้โห นี่ครับ <laughs> ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ ดู ตัวสวยๆ เลย โอ้โห ใช้ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ ดำปึ๊ดเลยนะครับ ปลาหมอเทศนะครับวันนี้ มา เดี๋ยวมาดูผลงานกัน นี่ โอ้โห นี่ครับผม นี่ สุดๆ เลยนะครับ โอ้ย ไซส์สวยๆ เลย